คือจริงๆแล้วเรื่องนี้ครับมันไม่ควรที่จะต้องเป็นสูตรแต่สิ่งที่คุณควรจะต้องเข้าใจก็คือว่าถ้าถามผมนะผมชอบมอง Q on Q เพราะว่า year on year มันคือการเปรียบเทียบเวลานี้เมื่อปีที่แล้วคำถามคือเวลานี้เมื่อปีที่แล้วบาง business มันจะเทียบอย่างนั้นก็ไม่ถูกต้องซะทีเดียว หรือบาง business เนี่ยเปรียบเทียบเป็น Q on Q ก็ไม่ถูกต้องซะทีเดียว เพราะมันมีเรื่องของ seasonal หรือว่าเรื่องความ peak ของช่วงเวลามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเป็นนักลงทุนที่มันสมบูรณ์จริงๆ คุณควรจะต้องตอบได้ว่าทำไมบริษัทนี้ฉันถึงจะต้องดู Q on Q หรือทำไมบริษัทนี้ฉันถึงจะต้องดู year on year หรือบริษัทนี้ฉันควรจะต้องดูทั้งคู่ประกอบกันเลย เพราะการที่เราเอาเชิงตัวเลขทางคณิตศาสตร์ หรือสมการบางอย่างที่เป็นสูตรสำเร็จมากจนเกินไปมาพิจารณาทำให้เรามองข้ามรายละเอียดหรือความจริงบางอย่างที่สำคัญไปได้ ไม่อยากให้นักลงทุนเริ่มต้นจากการที่ละเลยความละเอียดหรือความสำคัญของเรื่องพวกนี้ไปโดยใช่เหตุครับ เพราะฉะนั้นคุณควรต้องตอบได้ เช่น สมมติว่าปีที่แล้ว year on year มันไม่ดีเพราะมันเป็นโควิด ปีนี้มันดีกว่าโควิด บางทีมันก็อาจจะไม่ว้าวแล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเฮ้ยไตรมาสนี้กับไตรมาสที่แล้วไตรมาสนี้ทำดีกว่าเดิมขึ้นเยอะเลย มันเพราะอะไรยังไงเหตุผลคืออะไรแล้วถ้าสมมติมันมาจากการ operate จริงๆแสดงว่าคุณเก่งขึ้นเรื่อยๆนี่ทำไมบริษัทนี้ถึงจะไม่ดีล่ะใช่ไหมเป็นต้นอ่ะเพราะฉะนั้นคือคือการเปรียบเทียบใดๆแล้วก็ตามแต่คุณจะต้องอธิบายต่อให้ได้ว่าพอเราเปรียบเทียบกันเสร็จแล้วเนี่ยความสมเหตุสมผลหรือเหตุและผลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดตรงนี้มันคืออะไร ไม่ใช่เอาแต่ ratio หรือสูตรสำเร็จหรือ formula ที่เป็นทางคณิตศาสตร์อย่างเดียวหรือทางวิชาการอื่นๆเนี่ยมาใช้โดยที่ไม่เข้าใจมันจริงๆ อย่างเงี้ยมันจะทำให้การลงทุนของเราอ่ะมันหลงทางมันผิดทางไง